เทศนี้จะเป็นเทศกันแรกของปีใหม่ โยมจะได้ของ ได้ของครั้งแรก มันชื่นใจ ได้ของครั้งแรกชื่นใจ ปีนี้ปี อะไรปีม้า ปีแพะ ปีแพะใช่ไหม ไม่ไปรับบาปใครนะ เรารับบุญปีแพะที่เขาว่ารับบาป แต่ว่าเราปีแพะเรารับบุญ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินัง ทานังเทติสีลังรักขติภาวนานังภาเวตวา เอกโจสขังคัจฉติเอกโจโมกขังคัจฉตินิสังสยันติ อิมัสสะธัมมะปริยายัสสะอัตโทสาทายัสมันเตหิ สกจังธัมโมโสตโปติณบัดนี้อาตมาจะได้แสดงธรรมีคาถา พรรณนาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อจะได้เป็นเครื่องประดับ สติปัญญาเพิ่มพูนบุญกุศลของสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่าเดินทางมาที่วัดธรรมมงคลนี้ อันว่าโอวาทานุสาสนีคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น เป็นของดีเป็นของวิเศษนับว่าเป็นแก้วรัตนมงคลของโลกเพราะเหตุใด เพราะเหตุว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ชี้ที่ให้เราเห็นว่า ชีวิตที่เราได้มานี้เป็นของที่มีค่ามหาศาล อะไรที่จะมีค่าเท่าชีวิตคนนั้นไม่มี แม้ว่าจะเป็นทรัพย์สินสมบัติมากมายก่ายกองหมื่นล้านแสนล้านอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเมื่อเวลาดับขันธ์คือเวลาร่างกายที่ต้องตายไปแล้ว ทรัพย์สินเหล่านั้นก็ไม่ได้ทำอะไรให้ได้เลย นอกจากว่าถ้าเราไป มีจิตใจกังวลด้วยทรัพย์สินเหล่านั้นแล้ว ในคัมภีร์ท่านก็แสดงไว้ว่าจะต้องตายไปเป็นเปรตเฝ้าทรัพย์ อย่างนั้นเราไม่ต้องการ เราต้องการที่ว่า ปุญญานิปโรกัสมิงปฏิฏฐาหนติปานินัง บุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งโลกนี้และโลกหน้า เราจะเอามนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเกิดขึ้นมาได้จากการทำบุญ เหมือนกันกับโดยพี่น้องทั้งสองคนที่ได้ไป ปลูกต้นอ้อยอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง เมื่อ 2,000 ปีกว่ามาโน้นการหีบอ้อยไม่ต้อง เมื่อเวลาที่ตัดโคนแล้วตัดปลายน้ำก็จะไหลออกมาทันที เมื่อวันนั้นน้องก็ได้ไปที่ สวนแล้วก็ไปเอาตัดต้นอ้อยมาสองต้น เพื่อตนต้นหนึ่งแล้วก็เพื่อพี่ชายต้นหนึ่ง พอมาถึงกลางทางก็เจอพระปัจเจกโพธิพุทธเจ้า เดินมาก็ศรัทธาก็จึงได้เอาอ้อยของตนนั้นไปถวายพระปัจเจกโพธิ แล้วก็มาคิดได้ว่า นานๆเราจะได้พบพระสักทีหนึ่ง พี่ชายของเราก็ไม่ได้พบพระ จึงได้ถวายอ้อยให้แก่พี่ชาย ให้พี่ชายเป็นผู้ที่ได้บุญ ต้นหนึ่ง เมื่อกลับคืนมาถึงบ้าน น้องชายก็บอกพี่ชายว่า ก็สุดแล้วแต่จะอธิษฐานเอาเถิดนะ ฉันได้ถวายอ้อยแก่พระปัจเจกพุทธแล้ว พี่ชายเขาก็อธิษฐานว่าขอให้ข้าพเจ้าเห็นธรรมที่พระผู้เป็นเจ้าเห็นแล้วนั่นเถิด ส่วนน้องชายนั้นอธิษฐานว่าขอให้ข้าพเจ้าได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ ต่างคนก็ต่างตายกันไป เมื่อตายแล้วพี่ชายก็ได้ไปพบพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากัสสป แล้วก็ ไปปฏิบัติได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ไปในอีกชาติหนึ่ง ส่วนน้องชายนั้นได้อธิษฐานว่าข้าพเจ้าของมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ เธอก็เลยได้เกิดไปเป็นเศรษฐี เมื่อไปเป็นเศรษฐีแล้วก็ ตั้งใจที่อยากจะทำบุญให้ได้มากที่สุดก็สร้างวัดถวายพระพุทธเจ้า เมื่อสร้างวัดถวายพระพุทธเจ้าแล้วก็อาราธนาให้พระพุทธเจ้ามาประทับที่วัดของตน เมื่อ พระพุทธเจ้าเสด็จมาแล้ว นาย ผู้ที่เป็นน้องนั้นก็ได้สร้างศาลาใหญ่ นี่หมายถึงว่าพูดมาอีกชาติหนึ่งแล้ว ในชาติที่เป็นสวนอ้อยนั่นเขาได้ตายไปแล้ว แล้วก็ฝ่ายพี่ชายก็ได้สำเร็จไปแล้วสำหรับตนนั้นตัวของ น้องชายนั้นอธิษฐานว่าขอให้ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ เธอก็ได้มนุษย์สมบัติก็คือเป็นเศรษฐี สร้างศาลาใหญ่เสร็จแล้วก็จะฉลองศาลา เศรษฐีก็เอา เพชรทับทิมเม็ดหนึ่งราคานับไม่ถ้วนก็เป็นหลายร้อยล้าน เอามาติดกัณฑ์เทศ มันก็มีไอ้โจรคนหนึ่งเนี่ยมันก็แอบไปนุ่งขาวห่มขาวจำศีลเหมือนเขา แต่ว่าใจมันจะขโมยเพชรเม็ดนั้น แล้วก็ ฝ่าย หมายความว่าเศรษฐีก็เอาเพชรมรกตทับทิมนั้นไปติดกัณฑ์เทศ ไอ้คนที่เป็นโจรนั้นมันก็ไปนั่งก็เขาแต่ว่ามันไปนั่งใกล้ๆกับกัณฑ์เทศ เพราะว่ามันจะคอยขโมยเอาไอ้เพชรเม็ดนั้น แล้วมันก็ขยับตัวไปขยับตัวไปขยับตัวไปจนกระทั่งถึงเพชร แล้วมันก็ยื่นมือขึ้นจับ พระพุทธเจ้าก็ทอดพระเนตรเห็น นาย เศรษฐีที่เป็นน้องชายนั้นก็เห็น พระพุทธเจ้าก็เลยถามว่าเศรษฐีเสียดายไหมเพชรเม็ดนั้น บอกว่าข้าพเจ้าไม่ได้เสียดายเพราะติดกัณฑ์เทศไปแล้ว อย่างนั้นก็ให้มันไปเถอะ ไอ้โจรมันก็เลยฉวยเอาไป เรื่องก็จบลงไปตรงนั้น ทีนี้ส่วนเศรษฐีนั้นก็พยายามที่จะบำเพ็ญกุศลเพื่อให้ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ ในที่สุดก็มาเกิดในชาติสุดท้ายนี่ มาเกิดเขาเรียกว่าเศรษฐีโชติยะ โชติยะนั้น เขาจะมีปราสาทเขาเรียกว่าปราสาทนั้นไม่ต้องอาศัย เทียนไม่ต้องอาศัย แสงสว่างภายนอก ในปราสาทนั้นมันจะเป็นไฟ แสงสว่างขึ้นมาเป็นอัตโนมัติ เรียกว่ามีปราสาทราคานับไม่ถ้วน ในที่สุดเศรษฐี เมื่อพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย มาพิจารณาเห็นว่า เราเนี่ยเป็นถึงพระเจ้าแผ่นดินยังสู้เศรษฐีนี้ไม่ได้ ก็คิดที่จะไปยึดเอาปราสาทนั้น แต่ว่าบุญใครก็บุญมันถึงแม้ว่าจะมีอำนาจ มีทหารเป็นจำนวนมากไปถึงต้องการจะไปยึด แต่ก็ปรากฏว่าทหารออกมาจาก ปราสาทของเศรษฐีมากกว่าทหาร ของพระเจ้าแผ่นดินก็ต้องหนี ในที่สุดก็ได้ไปพบพระพุทธเจ้า แล้วก็จะไปฟังพระธรรมเทศนากันทั้งสอง ทีนี้เมื่อเศรษฐีไปแล้วก็พระเจ้าแผ่นดินก็ไปด้วย พระเจ้าแผ่นดินจึงถามว่า เศรษฐีทำไมถึงสะสมกำลังทหารไว้เยอะ เศรษฐีก็บอกว่าไม่ได้สะสมนั่นมันเป็นบุญทหารบุญ เขาก็แปลงตัวมาเพื่อที่จะไม่ให้ใครมาลบล้างบุญได้ เพราะเขาอธิษฐานว่าขอให้ข้าพเจ้า ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ ในที่สุดเศรษฐีก็เลยสงสารตัวเองว่า เงินทองนี่ก็มีแต่คนอยากได้ ก็เลยเสียสละบวชได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ไป อย่างนี้ก็ถือว่า ชีวิตของคนเรานี้เป็นสิ่งที่มีค่ามาก สามารถที่จะสร้างสวรรค์ สามารถที่จะสร้างนิพพานได้ มันแตกต่างไปกับสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานมีช้างม้างัวควาย สัตว์ทั้งหลาย ไม่สามารถที่จะไปสู่สวรรค์ ไม่สามารถที่จะ มาคิดอ่านเหมือนมนุษย์ได้ เพราะฉะนั้นพวกเราที่เกิดมาเป็นมนุษย์วันนี้เขาเรียกว่าวันปีใหม่ เมื่อปีหนึ่งก็365วันก็มาถึงอีก365วันก็มาถึงอีก หลวงพ่อก็365วันก็มาถึงอีก ก็เลยมาเป็นอายุ95เต็มบริบูรณ์วันที่7มกรานี้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่จะสร้างความดีเนี่ย ถ้าหากว่าเราทำสมาธินี่เป็นสิ่งที่ สามารถสร้างความดีได้ทุกขณะจิต เราจะตอนเช้าก็ได้ตอนเย็นก็ได้ตอนกลางคืนก็ได้ดึกดื่นก็ได้ตื่นมาเมื่อไหร่นั่งสมาธิตื่นมาเมื่อไหร่ได้ภาวนา แม้แต่พุทโธคำเดียวเท่านั้นก็ได้บุญเหลือหลายแล้วเพราะฉะนั้น การที่เราจะสร้างหรือพัฒนาตัวของเราเนี่ยอย่าให้ไปตกนรกอย่าให้ไปตกอเวจีอย่าให้ไป ทนทุกข์ทรมานอะไรเราก็สามารถอธิษฐานได้ เหมือนกันกับเศรษฐีที่เหมือนกันกับสองพี่น้องที่เขาอธิษฐาน พี่อธิษฐานก็ชาติก็สิ้นไปเร็วไม่ต้องการอยากจะมีความสุขใน โลก ส่วนน้องชายอยากได้ความสุขในโลกก็เลยก็ต้องอธิษฐานว่าขอให้ได้ มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ พระพุทธเจ้านั้น พระองค์แสดงให้ธรรมะให้แก่ปวงชนทั้งหลาย อาทิกริยานางงามในเบื้องต้นมัชเชกริยานางงามในท่ามกลาง ปริโยสานกริยานางงามในที่สุด พระพุทธเจ้าไม่ได้แสดงไว้อย่างเดียวพระพุทธเจ้าแสดงไว้ถึงสามอย่าง ก็สามอย่างก็คือเบื้องต้น แล้วก็อีกข้อที่สองก็คือท่ามกลาง ข้อที่สามก็คือ ถึงที่สุดหรือว่าสูงสุด ในเบื้องต้นนี้ก็คือการทำบุญทำทานการกุศลไปตามอัธยาศัยที่เราจะพึงทำได้ ท่านทั้งหลายมาในสถานที่นี้ก็มารับบุญกันทั้งนั้น ตื่นเช้าขึ้นมารับบุญปีใหม่นี่มันก็โชคดีตลอดชีวิตมันจะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาที่เราได้สดับสับฟังพระธรรมเทศนาแล้วเราก็ขอให้เกิดความปลื้มใจขึ้นมาในตัวของเรา นั่นแหละก็คือบุญ เพราะฉะนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยยากจนขุ่นแค้น อยากจะทำบุญกับเขาสักทีก็หาอะไรทำบุญกับเขาไม่ได้ นางก็ไปตำข้าว รับจ้างตำข้าวพอได้อาหารมื้อหนึ่งมื้อหนึ่ง ทีนี้นางก็มาคิดว่าไอ้มื้อนี้เนี่ยเราจะถวายข้าวพระพุทธเจ้าละ แล้วทำยังไงเราถึงจะได้ถวายข้าว ถวายพระพุทธเจ้าได้ พระพุทธเจ้านั้นได้เล็งพยานแล้วว่า ใครหนอจะมาเข้าสู่ใคร คือพยานของพระองค์ว่า วันนี้ใครจะมีบุญมั่ง ก็จึงได้ไปคิดเห็นนางเขาเรียกว่าปุณณทาสี นางปุณณทาสีนี่เองที่เข้าข่ายในญาณพระองค์ แล้วก็อยากใส่บาตร พระองค์ก็จึงได้ เดินไปที่ นางเตรียมที่จะใส่บาตรนั้น นางก็เอาข้าวเนี่ยข้าวมันจะเป็นแบบข้าวเหนียวเป็นก้อนๆหรืออะไรอย่างเนี้ย แล้วก็เอามาใส่ที่ชายพกนี่เก็บเอาไว้จะถวายพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เสด็จมาพอเสด็จมาแล้วนางก็ดีใจ เอาข้าวก้อนนั้นนะที่ใส่พุงไว้เนี่ยที่เหน็บเอาไว้ที่พุงนี่เอาใส่บาตร ทีนี้พอใส่บาตรแล้วก็คิดว่าโอ้ พระพุทธเจ้าเป็นถึงมหากษัตริย์จะมารับจะมาเสวยของพระองค์แค่นี้ได้ยังไง นางคิดอย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็รู้ว่านางคิดอย่างนั้นพระองค์ก็เลยไปทับนั่งลงสองข้างทางนั้นแล้วก็เสวย นางก็ดีใจเป็นล้นพ้นรีบวิ่งไปตักน้ำเพื่อที่จะมาถวายพระพุทธองค์ แต่ว่ามันวิ่งเร็วไปไม่รู้ว่าข้างทางมันมีอะไรก็เป็นมีงูจงอางอยู่ตรงนั้น ก็เลยไปเหยียบมันเข้ามันก็เลยฉกเอาตาย พอตายแล้วนางก็ได้ไปเกิดในชั้นเทวบุตรจึงได้ปราสาทอันงดงามได้สำเร็จในชั้น สวรรค์นั่น เพราะฉะนั้นการทำบุญเนี่ย ถ้าหากว่าเรารู้วิธีทำสมาธินี่เราจะมีโอกาสดีกว่าคนอื่น เพราะว่าการทำสมาธินี่ไม่ต้องว่ากลางคืนไม่ต้องว่ากลางวันไม่ต้องว่าตอนไหนมันทำได้ทั้งนั้น เพราะทำแล้วมันก็เกิด5 นาที10 นาทีนาทีเดียวก็เกิด บุญก็เรียกว่าภาวนามัย บุญที่เกิดด้วยการภาวนา เพราะฉะนั้นพระองค์จึงได้ทรงแสดงว่าทานังเทติการให้ทานก็ดี ศีลังรักติการรักษาศีลก็ดี ภาวนานังภาเวสวา การทำสมาธิก็ดี เอกโจสขังขจติอนุคนบางพวก สักขังคัจจติก็หมายความว่าไปสู่สวรรค์ เอกโจโมกขังคัจจติคนบางพวก ก็จะไปสู่นิพพาน เพราะเหตุของการที่ทำสมาธิภาวนา เพราะฉะนั้น หลวงพ่อจึงได้พยายามที่จะประกาศว่า ทุกคนนั้นอย่าพากัน เข้าใจผิดว่าการทำสมาธิต้องไปวัดต้องแก่แล้ว ต้องหามีท่าโน้นท่านนี้ไม่ใช่ ทำสมาธินี่ทำที่ไหนก็ได้ที่วัดก็ได้ที่บ้านก็ได้ตื่นมาก็ได้ ที่ไหนก็สามารถทำเมื่อทำขึ้นมาแล้วบุญก็ต้องเป็น บังเกิดขึ้นเพราะว่าจิตเมื่อเป็นสมาธิแล้วนี่มันก็เกิดพลังจิต เมื่อเกิดพลังจิตพลังจิตก็แทรกซึมไว้ที่จิต เมื่อแทรกซึมไว้ที่จิตแล้วจิตของเรานี่ก็กลายเป็นบุญ เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายถ้าเกิดมาแล้วนี่เราไม่ได้สร้างบุญนี่เรียกว่าเสียชาติเกิดจริงๆแต่ถ้าหากว่าเราเกิดมาแล้วเราได้ทำบุญนี่ไม่เสียชาติเกิดเกิดมาได้กำไร เทศนาวสานเน อาวสานการเป็นที่จบลง แห่งพระธรรมเทศนาขออวยพรให้ท่านทั้งหลาย จงประสบด้วยอายุวนะสุขภละอโลคยปฏิภาณ ธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลจนมาสุขทุกประการ จงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายสมดังในที่ได้แสดงมา เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ที่ท่านทั้งหลายนั่งอยู่นี่คือศาลา เราสร้างวัดนี้มา50 ปีแล้ว 2505 เวลานี้ก็57ก็เรียกว่า52 ปีแล้ว ถ้าเป็นคนก็เรียกว่าครึ่งคนแล้ว ก็ ตั้งแต่สร้างศาลามาใหม่ๆก็มีอยู่8 คน เวลานี้ก็มากกว่า8 คนตั้งเยอะ แสดงว่าวัดได้เจริญขึ้นมาแล้ว นึกว่าศาลานี้ยังไงยังไงจะต้องก็ไม่มีใครมานั่งให้เต็มได้ แต่ว่าวันนี้เต็มซะแล้ว ก็ ไม่เป็นไรต่อไปสร้างให้ใหญ่โตขึ้นมาใหม่ เรา ท่านทั้งหลายบุญกุศลที่ทำมานั้น ได้ออกมาเป็นแผ่เป็นเจดีย์บ้างเป็นกุฏิบ้างเป็นโบสถ์บ้างเป็นศาลาบ้าง มีพระได้สวดมนต์ทำวัด สืบต่ออายุพระพุทธศาสนามา ก็ขอให้พากันภาคภูมิใจว่าเราได้ มีส่วนที่ได้ทำให้วัดธรรมมงคลนี้เจริญเติบโตขึ้น ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณีโชติรโสยถา โอ เวนัสตุมาเตภวัตวัน ต โย สุขี ที ขายุโกภวะอภิวา สิ ริสเน จังวุธาปจายโน จัตตา ธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พลังอายุวัฏโกธนวัฏโก สิริ ทโกยสวัฏโก ภลวัฏโกวันวัฏ โก สุขวัฏโก โหตุสัพพทาทุ พยาเวลาโส กาสะตุจุปัตตวะ อันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสา เสติตนังลาภังโสติงวัคยังสุขังวลัง อายุจวัน โนจะโภคังวุติจยสวะ สาจะอายุจะชีวสิทธิภวัน ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ วตาสัพพธัมมานุภาเวนัส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก สัพพเทวตา ภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต ตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ วตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธา ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ วตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติ ภวันตุเต